ขึ้นไปหาเบิ่งโซ่รถแมคโครตก เคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ย โซ่รถแมคโครตกแหม ตีนตะขาบมันตกเขาเอิ้นโซ่มันข้อยก็บ่เคยเห็น โอ๊ย ตักจั่งใดบัดนี้
เราอยู่บ้านไหน
<laughs>
ฮะ ถ้าคนจันทร์ว่าเป็นแถว แล้วบ้านเรา พอเฮ็ดเอามันบ่เท่าใดดอก แต่ว่า
ก็บ่เคยพ้อเนาะแบบนี้ มีแต่ <laughs>
มันไทยได้ซ้ำ
อืม
ของข้างหน้าอันนี้ เราเที่ยวหมุนเที่ยวหมุนอยู่เราอยู่ข้างหน้า
อันมือจกมันก็หลวม โอ๊ย มันสิจกได้
ได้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 โน่ดอกปล่อยกู แล้วบ่ว่าดอกปล่อยเฮ็ดเอาแล้วบ่ว่าดอก
อา เลาสิเฮ็ดหยังหนิ
คุณเด้ ห้างเขาว่าถึงว่าเถียงหน้าพี่เด้
อ๋อ อ๋อ
หลังรอดเขาเอาหน้าเดี๋ยวจะว่าเอาเป็นความก็น่ากิน
เจ้าของนา เมาอย่างเดียว <laughs> ดินแก่นคัก ส่ำนี้ล่ะ